คนอยู่8ปีเนี่ยมันจะเหมือนกับอื่นๆมันจะหลงในอำนาจและมันจะบริหารไม่ได้เรื่องแล้วเขาถึงต้องการเปลี่ยนนะฮะอันนี้คือคนที่เลือกตั้งมาด้วยนะฮะอันนั้นคือหลักคิดของคนที่เลือกตั้งมาคือขนาดมาจากประชาชนนะก็ยังให้อยู่ได้8 ปีอันนี้ปฏิวัติมาหลงในอำนาจแต่แรกนะผมวิจารณ์เศรษฐกิจก็ถูกจับอันนี้พูดกันแบบตรงๆนะฮะแล้วพอมาเลือกตั้งแล้วมันครบ8ปีแล้วเนี่ยคุณทำทุกอย่างเละหมดแล้วเนี่ยคือหลักคิดของการ8ปีก็คือเขากลัวอย่างที่คุณเป็นเนี่ยแหละคือทำทุกอย่างเละก็อยากจะอยู่กันต่อ
ครับ อืม ครับ อา อา ครับ อา อา คุณวิชัยไม่ต้องห่วงแล้วพอมีคุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยว23สิงหาเนี่ยนายกก็ไปแล้วคุณวิชัยเห็นว่าจะไปได้หรือเปล่าเนี่ยครบ 8ปีเนี่ย <laughs>
ครับ ก็หวังอย่างนั้นครับหวังอย่างนั้น คืออย่างนี้ครับผมขอให้ข้อมูลเลยนะครับ
อาฮะ
ผมเองเนี่ยมีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ที่ กลุ่มเดียวกับท่านมีชัยเนี่ยครับ
ครับ
ให้เอ่ยชื่อเลยก็ได้ท่าน
อา
อาจารย์เทียนชัยณนครเนี่ยนะครับท่านก็บอกผมเพราะเนื่องจากก็เห็นตรงกันจากข้อมูลของอาจารย์มีชัยก็ตรงกันคือไม่ได้เป็นความลับแล้วคือมันมีบันทึกอยู่อาจารย์เทียนชัยณนครเนี่ยมาบอกผมเลยเมื่อ2ปีก่อนบอกว่า
อาครับ อืม อืม ครับ
เนี่ย ให้ไปดูคอร์สนี้ว่า
อืม
เขาไม่ให้พลเอกประยุทธ์อยู่เกิน8ปีนะเขาบอกเขาไม่ให้อยากเห็นนายกใช่ไหมอยู่เกิน8 ปี
อา ครับ ครับ
ทุกนายกนะครับซึ่งรวมถึงรัฐบาลนี้ด้วยภาคผนวกระบุชัดเจนว่าให้รวมถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยว่าอยู่ไม่ถึง8ปี
อืม อืม อืม
ถ้าความตั้งใจของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณจะแถกันยังไงมันแถไม่ได้นะคุณจะเอาประเทศนี้ทั้งประเทศ
อืม อืม
ให้แบบเละเทะกันไปหมดแล้วก็หลักนิติรัฐนิติธรรม เพื่อจะให้พลเอกประยุทธ์อยู่ไปรอดอย่างเดียวเหรอมันไม่ใช่ไง
อืม
หลักการคืออย่างนี้ครับต้องเข้าใจก่อนหลักการของการที่ประเทศต่างๆแม้ทั้งอเมริกาเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ประธานาธิบดีอยู่เกิน2เทอมถูกไหมฮะไม่ให้เกิน8 ปีเพราะว่าคนอยู่8ปีเนี่ยมันจะเหมือนกับอื่นๆมันจะหลงในอำนาจและมันจะบริหารไม่ได้เรื่องแล้วเขาถึงต้องการเปลี่ยนนะฮะอันนี้คือคนที่เลือกตั้งมาด้วยนะฮะอันนั้นคือหลักคิดของคนที่เลือกตั้งมาคือขนาดมาจากประชาชนนะก็ยังให้อยู่ได้8 ปีอันนี้ปฏิวัติมาหลงในอำนาจแต่แรกนะผมวิจารณ์เศรษฐกิจก็ถูกจับอันนี้พูดกันแบบตรงๆนะฮะแล้วพอมาเลือกตั้งแล้วมันครบ8ปีแล้วเนี่ยคุณทำทุกอย่างเละหมดแล้วเนี่ยคือหลักคิดของการ8ปีก็คือเขากลัวอย่างที่คุณเป็นเนี่ยแหละคือทำทุกอย่างเละก็อยากจะอยู่กันต่อฉะนั้นคือสิ่งอย่างนี้แล้วคุณก็หลงในอำนาจแล้วก็คิดว่าตัวเองอยู่ในอำนาจไปได้เรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่เขา
อืม ครับ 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 อืม ครับ อา อา ครับ อา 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 ครับ อะฮะ
ร่างไว้เพื่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปฝืนอย่าไปมั่วคือหลักคิดมันไม่ได้แค่ข้อกฎหมายนะครับมันหลักคิดทางด้านท่านด้านหลักการสากลทั่วไปทั้งโลกเนี่ยเขาคิดอย่างนั้นว่าใคร
อา อา ครับ อืม
ว่าผู้นำเนี่ยไม่ควรจะอยู่เกิน8ปีอยู่เกิน8ปีแล้วมันจะหลงในอำนาจตัวเองเยอะ
ครับ
ใช่ไหมดูแต่อเมริกาใช่ไหมพวกที่อยู่เกิน8ปีเนี่ยปีหลังๆเนี่ยจะมีปัญหาตลอดอ่ะไป
อื
ใช้อำนาจแปลกๆใช่ไหม
มๆ
แม้กระทั่งโรนัลด์เรแกนเองก็ยังมีอิหร่านคอนทราใช่ไหมฮะหรือ
อืม ครับๆ
ใครอ่ะคลินตันเองก็มีเรื่องของเลวินสกี้
อืม
<laughs> หรืออะไรต่างๆมันมีเหตุผลเรื่อยนะฮะของการที่คนอยู่นานๆเนี่ยผู้มีอำนาจอยู่นานๆจะหลงในอำนาจ
อา ครับ อาๆคือ
พลเอกประยุทธ์ก็ต้องเข้าใจหลักคิดนี้สังคมก็ต้องเข้าใจหลักคิดนี้ก็อยากให้คิดกันว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับ
ครับ ครับๆคุณ อา ครับคุณวิชัยครับคือตอนนี้เนี่ยมันมี2ความเห็นก็คือความเห็นแรกอยากให้นายกเนี่ยเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็มีจิตสำนึกของการยึดมั่นตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับว่าเขาเขียนมาแบบนี้8ปีมันนับไม่ยากอยู่แล้วนับตั้งแต่ปี57อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยนายกคงนับไม่ได้หรอกหรือว่าคงคิดว่า ยังไงก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ที่วินิจฉัยออกมาคุณวิชัยยังเห็นความจำเป็นในการที่ฝ่ายค้านจะต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อสงสัยทางกฎหมายนี้อยู่ใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนายกควรจะมีสำนึกตัวเองนะครับ คือคนต้องรู้ว่าเจตนาของรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้เพื่ออะไร
ครับ อืมๆ
เขาเพื่อป้องกันที่นายกเป็นอยู่ตอนนี้เอาตรงๆคือการคอนซูมในอำนาจการที่จะหลงอยู่ในอำนาจจนไม่ลืมหูลืมตาอันนี้คือสิ่งที่เป็นแล้วดูนะฮะ8
<chuckles> ครับ อาๆ ครับ
ปีที่ผ่านมาทุกอย่างแย่หมดอ่ะใช่ไหมคุณเปลี่ยนกฎคุณสลับไปอย่างแค่การเลือกตั้งอ่ะเดี๋ยวบัตรใบบัตร2ใบเดี๋ยวหาร100หาร500เล่นกันแบบขายขนมเลยเพราะว่าคุณพยายามที่จะรักษาอำนาจตัวเองอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มองว่าประเทศมันจะเสื่อมเสียขนาดไหนและพรรคเล็กเนี่ยก็มีแจกกุ้งแจกกล้วยไม่ได้มองอะไรกันเลยใช่ไหมฮะนี่มองความเสื่อมโทรมของการเมืองไทยว่าเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะคุณน่ะล่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องสำนึกตัวเองแล้วมันไม่ใช่เวลาอย่างนี้ผมว่า
วุ่นวาย ครับ อืมๆ อืมๆครับ อืม ครับครับ อืมอืม อืม
คือที่ฝ่ายค้านต้องยื่นเขาเพราะว่าคุณเขาทำท่าไม่ออกไงคือโดยหลักการเนี่ยเขาต้องออกแล้วคุณอ่านรัฐธรรมนูญไม่เป็นเหรอใช่ไหมฮะถ้า
อ๋อ อาๆๆ <chuckles> อา
ก็เขาเขียนอย่างนั้นเขาหมายถึงคุณด้วยและ มี record เขียนชัดเจนว่าประธานร่างรัฐธรรมนูญคุณมีชัยก็ระบุอย่างนั้น
อา
คนที่บอกคนที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่เคยเจอกับผมคุณอาจารย์เทียนชัย ณ นครก็เล่าให้ผมเพราะอย่างนั้นว่า
มีความเห็นตรงกัน
มันเป็นมติของคณะกรรมการนะคุณสุพจน์ไข่มุกนี่ผมก็ไม่รู้แกอยู่คณะกรรมการเดียวกันหรือเปล่าเพราะ
อืม อืม ครับ
เขา ท่านเล่าผมว่าอาจารย์เทียนชัยเล่าผมว่าเนี่ยเป็นมติของคณะกรรมการเลยว่า
อื
ให้
มๆ
8 ปีไม่ให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ วันนี้สมาคมทนายความก็ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะว่าจากข้อมูลอ่านคือใครอ่านกฎหมายเป็นก็ต้องรู้ว่าเนี่ยคืออยู่ต่อไม่ได้แล้วคือถ้าคุณจะเอาศาล
ครับ อืมอือๆๆ อืมๆ
มาแบกคุณเนี่ยศาลก็จะเสื่อมนะฮะใช่ไหมฮะ
อืม อืมๆครับ
ผมมองอย่างนั้นนะแต่ไม่ได้ลบหลู่ศาลนะครับผมมองว่า
อืม
ถ้าเป็นการจะหาคนมาฟอกตัวเองแล้วมันแบกกันต่อไปโดยที่มั่วๆกันไปโดยที่ไม่ได้คิดหลักการของประเทศนี้ว่าประเทศนี้ต้องการเดินยังไงต่อไปในอนาคตเนี่ยผมว่า
ครับ
มันจะไปกันต่อไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ต้องเข้าใจคือถ้าคุณเหมือนที่ผมบอกถ้าคุณทำ8
อืม
ปีดีว่าไปอย่างอันนี้8 ปีคุณห่วยจะตายใช่ไหมแย่ขนาดนี้คุณยังจะแถกันต่อคือพลเอกผมอยากให้กลับไปดูพลเอกเปรมที่เคยพูดนะพลเอกเปรมเนี่ยท่านรัน8
อาครับ
ปีท่านทำได้ดีนะจากเศรษฐกิจแย่จนท่านกลับมาช่วงชัชวาลไอ้
อืม
Eastern Seaboard ก็มาจากท่านนะขุดแก๊สขุดน้ำมันมาได้มีรายได้ขึ้นมาเยอะสมัยนั้นหลังจากพลเอกเปรมออกไปแล้วสมัยพระชาติชายก็รุ่งเรืองนะฮะเศรษฐกิจไทยพุ่งกระฉูดนะใช่ไหมฮะ
อืมๆ อืม ครับ ครับ ครับ
ท่านยังออกเลยยอมออกเพราะว่ารู้ว่าประชาชนเบื่อ8 ปีไม่ควรจะอยู่นานเกิน8 ปี
อาครับ
ท่านยังเสียสละถูกไหมฮะท่านซึ่งไม่มีกฎหมายเลยนะตอนนั้นก็ไม่มีกฎหมายนะท่านบอกพอแล้วไม่เอาละสะกดคำว่าพอเป็น
อา ครับ อืม
แต่พลเอกประยุทธ์ทำท่าจะสะกดคำว่าพอไม่เป็นนะผมว่ามันก็ควร
อืม <laughs>
จะต้องคิดแล้วว่าขนาดคนอื่นเขาทำดีเขายังออกถ้าคุณทำเละขนาดนี้คุณยังอยู่ต่อไปเพื่ออะไรนะอันนี้คืออยาก
อา อืม ใช่ใช่ครับแล้วก็ครับ
ฝากให้คิดนะครับว่าพอออกปุ๊บกลายเป็นรัฐบุรุษเลยใช่ไหมฮะคนก็
อาครับ
ชื่นชมพลเอกเปรมกันก็อยากฝากนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็อย่าถ่วงเวลาเลยครับมันไม่มีประโยชน์แล้วคุณก็เป็นต่อเขาก็ด่าคุณตลอดแล้วคุณจะอยู่กันยังไงเนี่ยทุกวันนี้เขาก็ด่ากันทั้งประเทศทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วคุณยังจะแถต่อเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรคุณอยากจะจบไงอ่ะ
ครับ อืมๆ ครับ อืม <laughs> เออๆ มันยากครับ